อะเอาถ้วยจะเอาถ้วย,ยอ๋ออยากไปยืนตรงนั้นใช่ไหม,มอะไรนะอย,อยากยืนอยากยืนคุณพ่อลูกอยากยืนเดี๋ยวครั้งหน้านะพี่สิงห์อ่ะก็ซ้อมเขาเยอะๆแล้วพี่สิงห์ก็จะได้ไปดีกว่โอเคไหมพี่สิงห์ต้องเข้าเส้นชัยที่หนึ่งลูก พี่สิงห์จะได้พี่สิงห์จะได้ยืนแบบนั้นนะลูกโอเคไหมไม่เป็นไรนะเดี ja. mm ๋ยวเรากลับบ um> ้านไปนะแล้วเราฝึกเยอะๆซ้อมเยอะๆซ้อมเยอะๆแล้วเดี๋ยวเรากลับมาแข่งใหม่นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาแข่งใหม่รอบหน้าโอเคป่าวโอเคป่าเดี๋ยวพี่สิงห์เข้าที่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวพี่สิงห์จะได้ยืนบนนั้นนะครับโอเคไหมคนเก่งเนาะโอเคหรือเปล่าดูจากพ่อก่อนโอเคหรือไม่โอเคโอเคไปปาดกันเลย เยอเลยโอเคโอ้โหไปแล้วๆตอววิ่งวิ่ต่อเร็ววิ่ต่อเร็ววิ่งต่อเร็ววิ่งต่อพีไปแล้วๆๆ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 ๆพิธีคุณปูตามาแล้วพ่ธีคุณปูตามมาแล้วไปต่อถ่ที่ถิบขาขาที่ดีบ ลูกไปสู่ชัยชนะนะลูกไม่ต้องชนะก็ได้ขอให้ลูกอ่ะอนนี้มันเรื่องนี้มั้มีความสุขกับการขี่นะครับรู้จักตั้งใจทำในสิ่งที่ลูักนะลูกอยากให้ลูกสนุกกับการขี่มาแต่งนะลูกเดี๋ยวไหมตั้งใจนะลูกโอเคไหมครับตั้งใจนะลูกอันนี้คือรอบสุดท้ายของเราแล้วนะโอเคไหมทำให้สุดฝีมือเลยนะ วิเร็วด้วคาถ้วยไปอวดไปอวดไปอวดลุงจอลูกเอาไปอวดคุณตานะ okay. พี่สงห์กงมากเลยอ่งห์เราทำ้แกแม่เินยแมกิ่อางได้ถ้วยลเย้โอยพี่สิงหําได้ไหมว่าพี่สิงอยากฝันอยากเย็นบนพอเดียมใช่ไหมลูกวันนี้พี่สิงห์ได้เยินบนพอยเดียมแล้วนะ ไอันดับที่สามครับคว้าแชมป์เลสนานร์น้ได้นี่